สวัสดีพี่น้องยำสวยๆนะแม่เนี่ย พบพอกับช่องกองไล chanel เลยพี่น้องมานี่ มาเบิ่ง เขาออกแล้วพี่น้อง มันก็มาแต่งานเนาะ กลับไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง ทางเสียงน้ำตน ดังจวกๆอยู่เนี่ย เต็มอ่างเลย มาไปเทินพญานาค ไปเบิ่งเขาพี่น้องเขาออกเลย แผ่นโซลาร์เซลล์ สามแผ่น ไปทีมงาน เผานก ผูกหอยเลย ตายเลยน้องนี่ มากระทุนเขาจะยิ่งตายแล้วก็จะผูกหอยเลย เขาแล้วก็ออกแล้วพี่น้อง โอ้เนี่ยเสียงนกเสียเซลอยู่ทุนเห็นมัน อย่ามันลอยนวล <laughs> เขย่าเขย่าอะไรนก นกปีด มันมากัดแล้วก็หมากรีบนี่นี่พี่น้อง มันกัดแล้วมันก็สิด่างรีบไปเลยมันเห็ด อ่ามันกัดเสียหายเนาะนกน้อยตัวนี้น้อย กลางระดาก็บ่ค่อยถึกนี่ ทีมงานทำปราบมัน มันห้องใช้ดังปิดๆอยู่นะเฮ็ดมัน มันกระทุนยิงตายเลยพี่น้องนี่ เห็นบ่ ตายแล้วเพิ่นสิผูกโชว์ เฮ็ดให้มันย้านให้หมู่มันย้านเนาะพี่น้อง มันกระทุนเขาเจ้าเฮ็ด มันลักกินข้าว ผูกหอยกระแดงมาแล้วเนี่ยมันตายแต่โดนแล้วนั่นเนี่ย เป็นซีไปเลย นกกระปีด หางเหลืองเลยพี่น้อง หางเหลืองแล้วอันนี้ เรื่องน้ำก็มีเลยนี่ นั่นนี่ งาม เขาแพงแล้ว ฮงซีเขาประกาศซื้อไอ้ โลหนึ่งสามมันสี่เลยเนาะตกอยู่เก้าบาทเจ็ดเลยเด้อขึ้นราคาเลยเนาะ เมื่อตอนตอนตอนวานนี่ก็ขึ้นว่าเขาราคามันถึกๆเนาะ แต่ว่าตอนนี้มันก็ขึ้นมา แต่ว่าสมควรละ แต่ว่า จักสิได้ละ <laughs> เบิ่งน้ำกันพี่น้องงามบ่ ยังนกกระปี มันจับกกม่วงเลยเฮ็ดมันอีกได้ไหมล่ะอย่ามันจับได้แถวนี้นะ เอาจนบ่มีบ่อนยืนเลยนกกระปีนี่ ห่างระดากับบ่ถึงพี่น้องเดี๋ยวดิ ระดาเบอร์เบอร์สี่ ระดาเบอร์สี่ก็บ่อยากอยู่เพิ่น อืม กองตีแห้งบ่พี่น้อง เอ้ยนี่ ต่างนี่ก็บ่ถึก ทางนี้บ่ทันได้ออกบ่ได้ทางนี้ทางก็งามเนาะพี่น้อง ซุมงามก่อนก็ออกก่อน ซุมงามน้ำลังก็ออกน้ำลัง มันบ่ได้ลงบ่ทางนั้นน่ะ ทางหน้าใหญ่ทางนั้นบ่ได้ลงบ่ ฟังเสียงมันห้องครับมันห้องแล้วมันกระทุนซักซุ่มใส่มันโลด นี่เสียงเป็ดปี๊ดเดี๋ยวมันมาอีกแล้วนี่ เห็ดมันเลย โอ้เขางามพี่น้องเขางามสะอ่อน อีเดียแดงเนาะนี่ฮะ เดียแดง กำลังออก กำลังออก ออกออกห่วง ทางน้ำ เสียงน้ำตูน บ่ได้เก็บหอยบ่ อืม ไม่ใช่ใส่เบ็ด ก็เอาไข่มันไข่หมูแดงมาใส่
บักห้อยนี่ใส่
โอ้มีแต่ลูกปลานิลนะฮะ
เอาบักห้อยใส่
เอามาหอยใช่ มันแม่นแนวมันอยู่บ่ล่ะ
แรกแล้ว
โอ้ยทีมงานเรา
บ่มาตัวยักษ์บ่
ปลาชัยโตแล้วปลาชัย
แม่บ่ให้มาโทรมาว่านี่
แม่ แม่บ่ให้มา
อะ
โอ้แล้วชาติ
ให้มาจะส่งบอก
ให้มาแต่ส่งบอก ห่วยเอามีงานเลยได้เฮาตอนแรงนี่ ได้ยังกินเบิ้งโอ้ให้พี่น้องเบิ้งทีมงานเฮาหอยพี่น้อง
ผักบุ้งไม่เช้านี้
เออผัดผักบุ้ง ผัดผักบุ้งใส่นกบ่ นกไปใช่ นกก็ได้ตัวเดียวนี่นะตียิงตายบ่เนี่ย
อืม
อ่าเบิ่งผลงานพี่น้อง <laughs> โทษทานมันลักกินข้าวเราต้องแบนมัน
ขาบ้านเหรอ
อืม มื้อเช้านี่ทอดผักบุ้งเลย
อ่า
กินข้าวเช้าบ่มากินข้าวเช้าพี่
อืม
กำลังตั้งครอบครัวใหม่นะพี่น้องเอ้ย เครื่องกับท่านได้ครบ เอาลำดากดิ
เงาเขา
ลำดากมาเอาเข้า ด่วนมาเอาเข้า
มีแบบยาก
ห่วยอย่าไปคือก่อเขาไม่ใส่อย่าใส่ใกล้นะมันก็บอกกินแล้วอันเบ็ด ใส่ไก่ๆคนแม่งไง หน้าแรงหน้าแรงหน้าแรง เบิ่งน้ำโตนตัวนี้
ขาดขาด ขาดเลย
ขาดครึ่ง
ขาดเลย
เป็นยังไงนะ
หมดทุนนี้
แม่ตัวบนทุนหมูยิ่งได้เช้านี่คือมีตัวหนึ่ง
นี่
บ่นะตัวใหญ่ได้เช้านี่ได้ตัวใหญ่
จะทำไปดูนะ
มันกินเลยว่าจักตัวนะ
มันไม่ได้
สงสัยเสื้อเสื้อหรือเปล่า เบิ่งตัวนี้แพงนี่พี่น้อง แพงสามคือกัน นี่ เสียงนำตัวจะหลอกจะหลอก นำตัว ออก อันนี้ท่อท่อเดินมาท่อใหญ่นะแต่ว่าท่อออกมันออกท่อสี่สิบ ข้างนี้กำลังอยากสอด งามเด้อพี่น้องใครอยากได้สูตรได้แนวก็ เขามาเบิ่งมาชมได้พี่น้องเอ้ยบ่ได้ห่วงได้ห้าม แต่ว่าได้ขออนุญาตซะก่อนเนาะบ่ยันคนบ่อยู่ แล้วก็มีน้องปลาให้ทีมงานเฮากินเนาะ จ้างจ้างวัยรุ่นเฮามาเผาแล้ว แต่ก็มีงานก็ไปงานก็เปลี่ยนกันเผาเนาะ ตอนแรกมีงานส่งปูนด้วย ทีมงานเฮานี่เด้หอยเชอรี่นี่เก็บไปทอง หอยเชอรี่นี่ เออ ได้แต่ปูปลาหอยเนี่ยพี่น้องพอได้กินแถวนี้เนาะ ทีมงานเนี่ย มากระทุนยามนก บ่ยามบ่ได้พี่น้องบ่แพ้มันลี เขางามเลยพี่น้อง ชม บรรยากาศนาแซง ตอนสวยๆมื้อนี้ตอนนั้นก็ สิบโมงสิบเอ็ดโมงเนาะตีเพ่นทุ่มๆเลย เบิ่งหอบหอบ เผาทีมงานเผาสี่คนมื้อนี้เนาะ จ้าง ทีมงานหงบอกนี่แหละทีมงานส่งปูนส่งบอกนี่เนาะมาเผาถ้า ซ้ำๆมันออกเนาะให้มันคำมันหมากสุก หมากอิ่มมันก้มแล้วก็คือสิบ่มีปัญหาเนาะ คือว่าเฮากัน มันก็บ่กินหลาย อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ฝาก จบบรรยากาศนาแซงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องอ่าพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง มาเบิ่ง บรรยากาศการ รักษานาแซงศัตรูพืชก็คือมีแต่นกเนาะอ้าวพบพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องอ้าวฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วยเด้อพี่น้องเด้ออ้าวขอขอบใจหลายๆเนาะ